ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด ถึงจะซ่อนตัวในหมอก สุดท้ายเธอก็ถูกฉันบดขยี้อยู่ดี คำสั่งถูกประมวลผล
ฝากดู buff แดงให้ที
ทำลายศัตรูทั้งหมด เวลามีอำนาจไม่จำเป็นต้องต่อรอง เริ่มการวางกำลัง
First blood!
สุดยอด
ควรรู้สึกเป็นเกียรติเพราะผู้ที่กำจัดเธอคือ ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เริ่มการวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เอชพี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ถอย
สงครามคือเกมอันโหด และฉันคือปีศาจที่เพลิดเพลินกับ
ถอย
การวางกำลัง เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เรียกกองยานรบ มาเดี๋ยวนี้
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. Enemy double kill! An ally has been defeated.
แกนพลังงานเต็มแล้ว
ขอโทษด้วย
การทดลองดำเนินต่อไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดมีเพียงราชวงศ์ ที่จะดำรงอยู่ คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด เรียกกองยานรบความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
Executed.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลาย
ถอย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน ถึงจะซ่อนตัวในเงามืด
วูคอง เลือดเหลือน้อยแล้ว
ฉันก็ขยี้อยู่ดี เริ่มการวางกำลัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
คุณค่าของฉันเหรอถ้ายังไม่มีคุณสมบัติพอ เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน สงครามจะจบก็ตกหมดเวลาเล่น
An enemy has been defeated.
ตอน คุกเข่าต่อหน้า เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
Your team has destroyed a tower.
เริ่มการวางกำลัง
An enemy has been defeated.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ถอย
An ally has been defeated.
ฉันเหรอความตายคือของขวัญเดียว
Your team has destroyed a tower.
ไร้ค่าเช่นเธอ
รวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วย
เริ่มการวางกำลังเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้คำสั่งถูกประมวลผลทำลายศัตรูทั้งหมด
Your team has destroyed a tower.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Enemy has been defeated.
ออก คุกเข่าต่อหน้า
Double kill.
สวย
เรียกกองยานรบหมดประสิทธิภาพสูงสุด
ถอย
Dragon has been defeated.
เปิดใช้งาน คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน เริ่มการวาง กำลัง
Slayer has been defeated.
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
You have defeated an enemy.
โจมตี วูคอง
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ หมดเวลาแล้ว
You have defeated an enemy.
จงภูมิใจที่ได้เป็นทาสรับใช้ราชินีอย่างฉัน
Onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Nice assist.
เริ่มการวางกำลัง
Double kill.
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
Nice assisting.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ฉันสั่งให้มันจบ เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ เริ่มการวางกำลัง ความตายคือของขวัญเดียว ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้คำสั่ง
Ultimate. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Dominating.
โจมตีโจมตี
Dragon and Slayer have evolved.
Dark Slayer ของ super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has
รวมตัว
การทดลองดำเนินต่อไป
been defeated.
รวมตัว
ถึงที่ซ่อนตัวแล้ว
Slayer.
ประสิทธิภาพสูงสุดเปิดใช้งานแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ประมวล
Ultimate.
ลายศัตรูทั้งหมด
Shut down.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดสงครามจะจบก็ต่อเมื่อฉันสั่งให้มันจบไปคำสั่งคำสั่ง
Legendary.
ให้ฉัน
ไม่อยากจะเชื่อ
Double kill.
ดีมาก
สั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมด
Your team has destroyed a tower.
ไป คำสั่งทั้งหมดให้หมดเวลาแล้วตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน
โจมตีอภิสั
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
สูงสุด
โจมตีบ้าน
ใช้งานแล้ว
Victory!